สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ มาชมมหาเก้าในการดวลหมากฮอตทางคอมพิวเตอร์นะครับ เล่นสนุกสนุกนะครับ มาเราสู้กันด้วยวิทยายุทธที่เฉียบคมนะครับ หมากสีขาวนั้นเป็นส่วนคอมพิวเตอร์นะครับ ส่วนหมากดำนั้นเป็นส่วนของพวกเรานะครับ มาเชียร์กัน อ่ะเดินก่อนนะพวกเราหมากสีดำครับ หมากสีดำลุยนะครับ เล่น5กระดานนะครับแมตช์นี้เร็วๆไม่ช้านะเราไม่อึดอาดยืดยาดนะเป็นเลยนะครับ ดูสิครับ ปั๊บปั๊บปั๊บเลยไม่ต้องเสียเวลานะครับ ไม่ต้องเสียเวลาลุยนะครับลองดูครับ <coughs> อ้าวลุยครับครับครับโอ้โหสวยครับสวยครับเข้าแล้วครับ เข้าง่ายๆนะครับ เข้าอีกตัวดีไหมเอาไปอีกตัวครับดกหนามั่งคั่งฮอตเยอะนะครับกินครับกิน3ครับโอ้ยังไม่ได้กินตัวนี้ <laughs> โอ้ลืมดูยังไม่ได้ฮอตอ้าวครับนี่ครับไปแล้วครับไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเข้าฮอตเข้าก็ไม่ได้กินหรอกครับเรากินหมดนี่ครับกินไปกันหมดแล้วครับนี่กินเราอยู่เรากินอีกครับครับครับหมากสีดำก็ใกล้จะชนะแล้วครับครับชนะแล้วครับมาชมต่อกระดานที่2ครับ กระดานที่2ครับ เราสู้กับหมากคอมพิวเตอร์นะครับเขาตั้งกระดานไว้แล้ว นะครับ เนี่ยครับ ลุ้นหมากสีดำเรา ชนะไปแล้วเกมที่1นะครับเกมที่2ลองดูเป็นยังไง นะครับ แต่ว่าเราก็ประมาทไม่ได้หรอกครับ อันตรายประมาทอันตรายแล้วครับเอา แลกกิน2ก่อนครับ2ก็ฮอตครับ เขาก็เข้าเหมือนกันเหรอ เข้าก่อนครับ ไม่ได้เลย โอ้โหเขากินเลยนะ เขากล้ากินเนาะ กินไปเลย นี่ กินฮอตเลยครับปั๊บ ปั๊บถ้าฮอตเสียไปแล้วก็ เสียแล้วครับ ไม่เหลือแล้วถ้า ปล่อยฮอตโดนกินนะ ออกยากยากยากครับ กิน กิน เดี๋ยว ครับ กินครับ กินดีครับ ครับผมชนะกระดานที่2แล้วครับนะครับ มากระดานที่3ต่อไปเลยครับ กระดานที่3นะครับ หมากดำของพวกเราก็ยังนำอยู่ 2-0 ครับ ครับ ไม่รู้ว่าสีดำเขาเอาหมากสีขาวเขาจะ หมากคอมพิวเตอร์นะครับเขาจะมีอะไรซ่อนไว้หรือเปล่าครับ มีอะไรซ่อนไหม มีอะไรซ่อนหรือเปล่า ครับเขาแรกเนี่ยครับ แลกเลยเหรอ แลกก็แลกไปครับ แลกเหรอ เราก็แลกเหมือนกันครับนี่ ครับ นี่ นี่ ครับ กินสองครับ กินสองครับ หมดแล้วครับ นี่นะครับ กระดานที่3เรานำเป็น 3-0 ครับ มาดูเกมต่อไปเลยครับ กระดานที่4ครับ เป็น5กระดานแมตช์นี้นะครับ เขาใช้เวลาสั้นๆ ครับ พี่น้องที่มาชมมาให้กำลังใจก็ชมนะครับ หมากของเราอยู่สีดำครับ มาเชียร์สีดำให้ชนะ ทั้ง4กระดานเลยครับ5กระดานเลยไม่ใช่4กระดาน นะครับ <coughs> นั่นเอาอีกแล้วครับ โดนเราอีกแล้วครับปั๊บ กินสองครับ อีกไหมครับเนี่ย เข้าลุยบังไว้ไม่ให้ออกมา โอ้ออกมาเลยเหรอ นายเขาฮอต กินได้ไหมเนี่ยกินไหมกินดีไหม กินไหม กินสองไปเลย ชับ ชับ โอ้โห แหลกเลย อ้าวโอ้กินฮอตกิน หมดครับ4กระดาน 4-0 ครับ กระดานที่5กระดานสุดท้ายเลยครับ พยายามรักษาสกอร์ให้เป็น 5-0 ให้ได้นะครับ โอ้ พวกเรากองเชียร์ดี กองเชียร์ดีกองเชียร์ดี กองเชียร์ดีครับ ลุย กิน เอา ปณิธานเราต้องได้50ให้ได้ เอา50ให้ได้ครับ ได้ครับตัวเดียว ดูนะครับ นี่ครับ50เลยครับ50เลยครับขอบคุณมากครับที่มาติดตามชมในครั้งนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ